ฉันว่าเราลองมาเริ่มกันใหม่สักครั้งไหม
ผมจะย้ายออกไปอยู่ที่อื่น
คุณ ฉันว่าเราลองมาเริ่มกันใหม่สักครั้งไหม
ผมจะย้ายออกไปอยู่ที่อื่น
ย้ายไปอยู่ที่อื่นเหรอ
อืมคือผมว่าถ้าเรายังไม่ได้หย่ากันอ่ะเรายังอยู่บ้านเดียวกันเห็นหน้ากันทุกวันผมกลัวว่าเราจะทะเลาะกันเข้าไปใหญ่ผมยังอยากเป็นเพื่อนกับคุณอยู่ต่อให้เราจะหย่ากันแล้วก็ตามอ่ะและอีกอย่างคือผมอยากให้เวลาที่เรามาเจอกันเรายังเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของน้ำอุ่นไม่ใช่ว่าเจอกันแล้วก็โมโหสาดคำด่าใส่กันผมว่าผมออกไปอยู่ที่อื่นนะดีที่สุดละ
งั้นก็ดี โอเค